สวัสดีครับ samefordreview ครับผม เช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปส่งมอบต้องขออนุญาตรีวิวกันสักนิดนึงนะครับ วันนี้เราอยู่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานครับผม เอาคันนี้ครับผม wide body สไตล์อเมริกันเท่ๆแบบนี้มาส่งมอบนะครับ ก่อนจะไปรับชมว่าเราจัดแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมยังไงเซมฝากกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกัน ไปครับ แต่งอะไรไปบ้างดูกันในคลิปดีกว่าครับผม ครับ วันนี้ยังไงขออนุญาตเป็นแบบ long take นะครับผมเพราะกำลังจะไปส่งมอบ คันนี้นะครับเป็น Wildtrak ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับสอง ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทครับ Wildtrak นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เกียร์ สิบ speed บอกเลยนะครับ เกียร์ตัวนี้ของเราดีมากนะครับผม ใช้เดียวเกียร์เดียวกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่อเมริกาใช้เกียร์ตัวเดียวกับเอ่อ Mustang ครับผม จัดแต่ง wide body เท่ๆเลยนะครับ เริ่มจากสกู๊ปฝากระโปรงหน้าครับผม ตัวนี้เป็นรูปม้า Mustang นะครับผมสกู๊ปทรงฟิตขนาดใหญ่ เพิ่มให้รถมันดูดุดันมีมิตินะครับ ชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม กระจังจะใหญ่ขึ้นนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูของกระจังจะใหญ่ขึ้น กระจังใหญ่ก็ดีนะครับผมมันรับลมได้ดีทำให้เครื่องยนต์เราระบายความร้อนได้ดีขึ้นนั่นเองครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ นี่มีไฟรูปตัว C ตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ตามชุดเลย ชายกันชนล่างนะครับ เป็นชายกันชน แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี นะครับผมฝั่งละห้าดวง เวลาเปิดไฟนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกครับผม แล้วเวลาเปิดไฟเลี้ยวอ่ะดูครับ เห็นไหมครับ เปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งด้วยนะครับ ไฟหน้านะครับทำการ custom ใหม่ครับ เพิ่มครีบฉลามสามขีดเข้าไปนะครับ กับโคมเดิมตัวไฟบาร์ daytime ของเราเนี่ย Wildtrak มันมีอยู่แล้วนะครับ ไฟเป็นไฟ bi-LED ครับผมไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน จัด wide body เข้าไปนะครับผมเป็นการเปลี่ยนชิ้นงานใหม่ทั้งหมดนะครับ ชุดหน้าเอาแก้มเก่าออกนะครับ ใส่ชิ้นงานใหม่เข้าไป ยึดน็อตกับจุดน็อตเดิมทุกจุดนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับ ยกขึ้นมาสองนิ้วนะครับผมทั้งหน้าและหลังทำให้รถมันสูงขึ้นอีกครับผมเพื่อจะได้เผื่อวงเลี้ยวนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมออกเซตลบมา สี่สิบสี่ ยิ่งออกเซตลบยิ่งเยอะนะครับผมล้อมันก็จะยื่นออกมาจากตัวรถเยอะเท่านั้นนั่นเองครับ มาพร้อมยางครับผมตัวนี้ดอกสวยเลยนะครับผมยาง เอ็ม ที ตัวนี้ของแอมนะครับผมยาง สามสิบสาม feeling ในการขับนะครับ ปกติของ เอ็ม ที เลยนะครับผมต้องมีกระด้างบ้าง มีโยนจังหวะที่ถนนไม่ดีบ้างนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกพี่ๆกันตรงๆเลย แต่ด้วยพวงมาลัยของ Ford นะครับ ด้วยพวงมาลัยด้วยตัวเซ็ตค่าช่วงล่างมานะครับ ก็ยังขับได้ feeling ก็ยังดีอยู่ครับผมไม่ได้ ไม่ได้โยนมากนะฮะ กาบข้างครับผม ไอตัวนี้ครับกาบข้างเนี่ยมันใช้งานได้จริงนะครับ ถ้าพี่ๆเอาไปออฟโรดนะครับผมมันจะกัน พวกเศษกิ่งไม้หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ มาขูดรถเราได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ทำให้สวยขึ้นด้วยครับผม Wildtrak ระบบเราเยอะนะครับผมมีทั้ง เบรก เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี กระจายแรงเบรกครับผม อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำ อี เอส พี ครับป้องกันรถหมุน ระบบพวกนี้ดีมากนะครับผม ชิ้นหน้านะครับผมเป็นการเปลี่ยนอ ของเดิมออกนะครับผมอันนี้ของเดิมทั้งหมดนะครับผม ว่าจะเป็นนี่ครับชุดแก้มหน้าของเรานะครับผม เอาคืนลูกค้าทั้งหมดนะครับอย่างที่บอกนะครับชิ้นหน้าคือการเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ชิ้นหลังเราครอบไปกับกระบะท้ายเดิมเข้าไปเลย ฉะนั้นเวลาเปิดฝาถังน้ำมันนะครับต้องเปิดเป็นสอง step นะครับ step แรกคือ step กับชุด wide body อีก step หนึ่งก็คือฝาถังน้ำมันเก่าเขาครับถึงจะเติมน้ำมันได้นะครับ เพิ่มไฟท้ายโคมดำ แอล อี ดี ครับ กันชนหลังเหล็กนะครับผม เซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมแปดจุดข้างหลังสี่หน้าสี่นะครับเปลี่ยนกันชน หน้ากันชนท้ายก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ครอบกระบะท้ายครับ FORD ขนาดใหญ่เว้นโลโก้นะครับเพราะว่า Wildtrak มีกล้องถอยหลังมาให้อยู่แล้ว เลยต้องเว้นโลโก้ไว้ครับสปอยเลอร์ครับผม เพิ่มให้รถมันมีมิติยิ่งขึ้นนะครับ roll bar เอ่อ sport bar ของเดิมมากับรถนะครับแต่อันนี้ ไม่ต้องตกใจทำไมเป็นสีเทานะครับอันนี้ลูกค้าชอบนะครับให้มันเป็นสีเทาเราเลยต้อง แปะสติกเกอร์เข้าไปนะครับผมปกติมันจะเป็นสีส้มนะครับ sport bar ตัวนี้มันมีประโยชน์นะครับทำให้ลมไม่สะสมท้ายกระบะเยอะ เวลาพี่ๆใช้ความเร็วครับผมลมเอ่อรถกระบะเอ่อท้ายกระบะก็จะไม่ล่อนนั่นเองครับราวหลังคาตัวนี้ขอเป็นของเดิมนะครับมาจากโรงงานไม่เหมือน เอ็กซ์ แอล ที ที่ อันนั้นจัดแต่งไปตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับพี่ๆไปติด rack หรือว่าบรรทุกของเนี่ยตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยครับผมแข็งแรงมากๆภายในหน่อยนะครับ Wildtrak นะครับบุหนังทั้งหมดนะครับ เดินได้ด้วยได้สีส้มเอกลักษณ์ของ Wildtrak เขา หน้าจอ Android ขนาดแปดนิ้วครับผม เกียร์ครับผมเกียร์สิบ speed เนี่ยครับมาโหมดสปอร์ตตรงนี้บวกลบนี้เล่นได้นะครับบวกลบบวกลบ เพิ่มเกียร์ change เกียร์อันนี้ขับสนุกอยู่เลยครับ ระบบเห็นไหมครับอ่า ตัวนี้ อี เอส พี ครับผม <coughs> ตัวนี้ diff lock ไฟฟ้า <coughs> ล็อกไฟฟ้าดีมากนะครับ แบรนด์ทั่วๆไปจะมี diff lock ไฟฟ้าแต่อยู่ในตัวขับสี่ครับแต่ฟอร์ดของเรานะครับ Wildtrak ขับสองก็จะมี diff lock ไฟฟ้ามาให้แล้วด้วยนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับถ้ากด diff lock ไฟฟ้า ระบบจะตัดการทำงานเองตอนช่วงสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมฉะนั้นปลอดภัยมากๆเลย โอเคครับวันนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม ไปยังไงกันบ้างครับกับ Wildtrak สไตล์อเมริกันของเราเท่ใช่ไหมครับผมถ้าพี่ๆมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชุดแต่งข้อมูลตัวรถแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆติดต่อเซมมาได้ทางช่องทางที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับเซมยินดีที่จะตอบคำถามพี่ๆเสมอครับผม ก่อนจากกันไปยังไงเซมฝากกดไลค์กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกันวันนี้ต้องขอตัวไปส่งมอบแล้วนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ฉันขอเป็นตัวของตัวเอง